อาการมันยังไง ลองไปดมดิใครแอบไปตรงไหนไปใครให้ได้เรื่องดิไปโอ้โหขาบมาทีพวกแอบไปตรงไหนกัน ไปขาบมาให้ทีด้วยไป ฟังแอบไปตรงไหนกันกับลูกนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้านายนันทพรคิดอยู่ ขออาราธนาเอาดวงธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเกิดจากพระองค์พระพุทธเจ้า ขอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า นายนันทพรคิดอยู่ นายเกินคิดอยู่ นางยุพินหวังผล และญาติทั้งหลาย คำไหว้เทพ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้เทพทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดี ไม่รู้พระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษามาประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้า นายนันทพรคิดอยู่และครอบครัวให้ทำมาค้าขึ้น ให้มีเงินมีทอง ให้ได้แก้วสารพัดนึก นึกคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมความนึกคิด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน เจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด ชุมนุมเทวดา สวดเจ็ดตำนานใช้ สรัชชังสเสนังสพันธุง นลินทังปริตตานุภาโว สัทธารักขตุติภริตวานะเมตังสเมตตาภทันตา อวิคิจติตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตัตเถจันตริเข วิมาเนทีเป รัตเถจคาเม ตรุวนะคหาเนเคหะวุถุมหิ เขเตภุมมาจยันตุ เทวาชระทะ ละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฉันตาสันติเกยัง มุนิวะ ระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 สวดสิบสองตำนานใช้ สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิ ราชสะสุนันตุ สักขะ โมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริ สิ ระตะ เถจันจริเควิมาเนทีเป รัตเถจคาเม ตรุวนาคหาเนเคหะมถุมหิ เขเตภุมมาจยันตุ เทวาชะระทะ ทะ ละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฉันตาสันติเกยัง มุนิวะ ระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 คำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนา และประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใด ด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอถวาย พระพร ขอทุกๆพระองค์ จง ทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนมายุยืนนานจงทรงพระญาณบารมี สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียดจันไรจงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์ และโจและเจโตปริญญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นทำได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุสาธุ บูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ กราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะวะ ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ขอพขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมัทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมัทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมัทะเมภันเต นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถวายพรพระอิติปิโสพุทธคุณ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธรรมคุณ สวาขาโตภควตาธัมโม สันติติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสา
A new day with love on the line. We've had our share of mistakes, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you, still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. A new day with love on the line. We've had our share of mistakes, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you, still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. A new day With love on the line, we've had our share of mistakes, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you, still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new.
อ่า สมัยก่อน เคย ทำสมัยเด็กๆนะ ใช้ขวดพลาสติก ทำเป็นท่อสูบน้ำใช้มอเตอร์แล้วก็ถ่าน เป็นคล้ายๆท่อท่อสูบน้ำบ้านเราแหละ ทำจากสิ่งของเหลือใช้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเล็กๆตอนอายุกี่ขวบไม่รู้ ตอนประมาณอายุ น่าจะเรียนโรงเรียนวัดจันทารามเติมราชอนุเคราะห์มั้ง ที่บ้านทานบ้านลาดนี่แหละ เพชรบุรี ผลงานก็ ไม่ จากสิ่งของประดิษฐ์เหลือของเหลือใช้ ท่อวิทย์น้ำอ่ะ ได้ใส่มอเตอร์เลย ก็ ของไอ้นุกนี่แหละ Snook หยอดจิ้มไปนะ ไอ้นายนันทพรคิดอยู่ เดี๋ยวลองใส่มอเตอร์ก่อน
ถ้าเธอเหนื่อยนักหยุดพักส ยก่อน ล้มตัวลงนอนแนบ
แหม่กระเป๋าครับ จากเศษ ผ้าจาก เหลือใช้ นี่ผมก็ ตัดขากางเกง มันก็ ดีฟ้าเราเอาไปทิ้งไง เลยเอามาทำเย็บเป็นกระเป๋า เอาไปใช้งานได้ เย็บไปสองลูกครับ แฮนด์เมดแฮนด์เมด เย็บไปนานแล้วอะ ไม่สวยเท่าไหร่ก็ พอใช้ได้ ข้างเกงตัวนี้แล้วอะ อันนี้ก็ เศษผ้า กางเกงตัวนี้แหละ เอาไว้ใส่ ดีฟ้าเราทิ้งอะจากสิ่งของเหลือใช้อะเอามาทำเป็นให้เกิดประโยชน์ได้ อันนี้แว่นทรงพระ ที่ทรงพระ นี่ในห้อง รกๆไปหน่อย อยู่คนเดียว เมียยังมี นี่ก็ โรงเรียนเก่าสถานศึกษาผมเคย เรียนมาจบม หก ที่โรงเรียนบ้านลาด เก็บไว้ทุกอย่างเลย จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบเอ็ดกุมภ ภา พศห้าสี่ นี่ปากกา เขาลืม ไปเก็บมาไว้ นี่พระ นี่ก็ทำเองครับ อันนี้คือ ที่ใส่กาวสองหน้ามันเป็นกลมๆเป็นกาวสองหน้า ข้างในมันเลยเป็นพลาสติกใช่ไหมกาวสองหน้าที่ว่าเป็นม้วนๆอ่ะ เลยผมก็ได้ทิ้งไปแล้ว มาดัด เอาไว้จากสิ่งของเลยใช้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์ได้เยอะ ดีฟ้าแล้วทิ้ง นี่พระสะสม <coughs> ก็อัดวิดีโอไว้แต่น้อยเถอะครับ เอะอะว่าผมขายพวกเสื้อผ้าสิ่งของที่ว่าเออเขาให้ผมมา แต่ว่าผมได้เคยได้ลำไปเลยนะ นี่เสื้อแถมใหม่เครื่องเนี่ยลองครับผมจะขาย มีใคร สนใจบ้างแต่เข็บเดียวพาบ้างครับ เคยพูดไว้แล้วว่า ตัวนี้ก็ แปดหมื่นอ่ะ เอาแพงพวกกันอ่ะลองหาขายสนใจก็ มารับที่นุกได้ แปดหมื่นพอ ผ้าบางตะเข็บเดียวเสื้อแถมใหม่เครื่อง หลายปีแล้วตัวเนี้ย